รุ่นนี้ต้องบอกว่าใส่กับกางเกงคือเหมาะมากๆนะคะ นอกจากจะใส่กับกางเกงเหมาะแล้วเนี่ยใส่กับผ้าถุงก็ยังเหมาะมากๆเช่นกัน ใครที่เป็นสายสุภาพสายหวานสายเรียบร้อยนะคะ วันนี้แม่ค้ามีเสื้อคอบัวของยี่ห้ออินกะออยชุดอย.61 มาแนะนำนะคะ ผ้าที่เราเอามาตัดเย็บเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผ้าคอตตอนอัดกาว ก็อธิบายหลายรอบแล้วผ้าคอตตอนอัดกาวก็คือมันเป็นชื่อผ้าค่ะคุณ ตัวผ้าก็จะมีความเงาวาวมีความรื่นบางเบาใส่สบาย แต่ว่าไม่ได้บางจนแบบว่ามองทะลุอะไรแบบนั้นนะคะกำลังดีคุณเป็นลายที่สวยมากแนบไปกับเนื้อผ้า เนียนมากค่ะลายที่เอามาสกรีนลายเนี่ยหรือว่าพิมพ์ลายเนี่ยมันเนียนมากสวยมากคุณ แล้วมันเข้ากันกับสีขาวที่เป็นสีพื้นนะคะ ลายดอกเรามีลายดอกมาใหม่ค่ะคุณ เดี๋ยวจะแนะนำว่ามีลายอะไรบ้างนะคะ คอลักษณะคอก็จะเป็นคอบัวแบบที่เห็นนะคะ เป็นกระดุมหน้าแล้วก็ตรงบริเวณกระดุมเนี่ยคุณจะเห็นความน่ารักน่ารักคือมันจะมีคล้ายๆโบอะค่ะน่ารักแบบนี้เห็นไหมคะนี่น่ารักมากๆเลยด้านข้างนะคะ เราผ่าด้านข้างให้แล้วมันเป็นทรงเข้ารูปนิดหน่อยนะคะ เวลาใส่มันก็จะเป๊ะมากๆ แขนก็จะเป็นแขนสามส่วนแบบนี้เลยคุณ ความน่ารักอยู่ที่คออยู่ที่แบบเสื้อก็คือเป็นคอบัวนั่นเองนะคะ หลายคนนะชอบคอบัว เพราะว่ามันดูสุภาพดูเรียบร้อยนะคะ แล้วลายที่เรามีมาใหม่มีลายอะไรบ้าง นี่แบบในหุ่นเลย ตัวนี้เป็นลายดอกไม้น่ารักคุณ ดอกไม้ที่มีหลากสีมีทั้งสีฟ้า สีชมพู สีเหลือง อะไรแบบนี้ สีเขียวด้วย น่ารัก ใครที่ชอบลายที่มันโดดเด่นสดใสเนี่ยแม่ค้าแนะนำลายนี้นะคะ ดูเรียบเรียบหรูๆ แต่ว่า แบบต้องบอกว่าสวยแบบไม่ตะโกนนะคะ หรือจะเป็นลายแบบที่แม่ค้าใส่ ลายแบบที่แม่ค้าใส่ออกโทนม่วง ออกโทนฟ้านิดหน่อย มีเหลืองด้วย มีชมพูนิดหน่อย อันนี้คือจะออกหวานกว่าลายนี้ ก็แล้วแต่คนจะชอบ แต่ว่าลายนี้ก็สวยดูสดใสอะค่ะ ลายนี้นะคะ หรือจะเป็นลายเดิมที่เรายังเคยเอามาลงนะคะสองลายนี้ อย่างที่คุณเห็นตัวนี้ออกจะเป็นลายแบบออกลายไทยๆหน่อย ลายทางใต้ประมาณนี้ลายนี้ก็สวยนะกำลังนิยมเหมือนกัน2ลายเนี้ยถ้าใครชอบสีไหนโทนไหนก็ลองเลือกดูนะคะสำหรับ2ลายที่อยู่ตามรูปนี้นะคะ ไซส์ล่ะไซส์มีไซส์อะไรบ้างไซส์ก็เริ่มแต่38 40 42 44 46 48 50เลยเอาใจทุกไซส์เลยแม่ค้าบอกเลยว่าผ้าเนี้ยนะนอกจากใส่เย็นใส่สบายแล้วเนี่ยผ้ายับยากด้วยผ้ายับยากใส่แล้วมันโอเคมากคุณจะใส่ไปกับแบบไปชิลๆข้างนอกบ้านใส่ไปเที่ยวเนี่ยเหมาะมากเพราะว่า อาทิตย์2อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นวันหยุดยาวหลายคนนะอาจจะได้ไปเที่ยวใช่ไหมคะก็ใส่เสื้อแบบเนี้ยสวยแบบเรียบๆแต่ไม่ตะโกนนะสวยแบบไม่ตะโกนแต่ดูดีดูแพงแนะนำเลยรุ่นนี้นะคะใครที่สายแบบน่ารักสายสุภาพคอบัว <laughs> โอเคเดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์แล้วก็ทักมาแต่ลืมบอกราคาอีกแล้วคุณราคาอยู่ที่940ถ้าใครเก็บไปทาง990ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆสนใจสีอะไรเบอร์อะไรสอบถามแม่ค้ามาได้นะคะสั่งได้ที่นี่เลยสอบถามกันก็ที่นี่เลยนะคะที่ช่องทางนี้เลยนะคะโอเคไปแล้วสวยจริงๆรุ่นนี้ใส่กับกางเกงคือเหมาะมากๆนะจะบอกให้